สวัสดีค่ะ ออบขวัญนะคะ ขอสวยนิดนึง <laughs> ทำไมธุรกิจผู้เชี่ยวชาญต้องทำ Personal Branding บน Social Media เพราะอะไรคะหนึ่งเลยค่ะ ถูกต้องนะคะนะคะ ราคาถูกนะคะ เราไม่ต้องไปรอออกทีวี ไม่ต้องรอสื่อ ไม่ต้องรอวูดดี้ ไม่ต้องรอใครทั้งสิ้นนะคะ มีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเราก็ออกสื่อได้แล้วแล้วแล้วนะคะ เราสามารถมีช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้อยู่คนทีวีบ้านใครดูบ้างน้อยมากเลยใช่ไหมส่วนใหญ่เราเล่นโซเชียล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโปรโมตตัวเองผ่านโซเชียลมีเดีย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  จะตลกไปไหนเนี่ย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องโปรโมตตัวเองผ่านโซเชียลมีเดีย เพราะว่า มีคนใช้โซเชียลมีเดียเยอะมาก แล้วอีกประการหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์การเรียนจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คนจะเรียนบน YouTube มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเรียนบน website มากขึ้น คนจะเลือกครูเองนะคะ ไม่ใช่สมัยก่อนที่เราจะต้องไปนั่งรอให้ครูคนนั้นมันคนนี้มาสอนทั้งทั้งที่เราไม่ชอบนะคะ คนจะเคารพ Master Degree หรือการเรียนใน ปริญญาบัตรน้อยลงนะคะ คนจะเลือกเรียนแต่ในสิ่งที่ตัวเองชอบ และทำแต่ในสิ่งที่ตัวเองถนัด หรือถ้าเขาไม่ถนัดเขาอยากหาความรู้เพิ่มเติม เขาก็จะเลือกครูด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น เราจะต้องโปรโมตตัวเองผ่านโซเชียลมีเดีย ถ้าเราไม่โปรโมท มันจะเป็นยังไงคะ คนก็จะไม่ซื้อเรา คนก็จะไม่รู้จักเรานะคะ สมมุติว่า เรื่องเรื่องเดียวนะคะ ถ้าสมัยก่อนไม่มีโซเชียลมีเดียเนี่ย เราจะต้องพูดถึงร้อยครั้งกับหนึ่งร้อยคน หรือจะต้องเช่าโรงแรมหรือจ่ายเงินมหาศาลนะคะ เพื่อจะได้พูดสิ่งนั้นให้กับคนฟัง แต่ถ้าเรามีโซเชียลมีเดียเราพูดหนึ่งครั้งผ่านคลิปวิดีโอนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะทำให้เราเนี่ย แบบพูดแค่หนึ่งครั้ง แต่มีคนฟังล้านครั้งนะคะ ถ้าเกิดคอนเทนต์ดีมีการแชร์หรือซื้อโฆษณาเพิ่มเติม ซึ่งค่าโฆษณาก็ถูกมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจผู้เชี่ยวชาญก็ต้องทำ personal branding บนโซเชียลมีเดียเพราะจะทำให้คนเนี่ยซื้อสินค้าให้เรามากขึ้นนะคะ ลดเวลานะคะ ลดเวลาลดแรงนะคะของเราด้วยนะคะ การทำ personal brand นะคะ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้ใจนะคะ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำแล้วเขาก็ตามหาเราเจอด้วยเมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะเป็นลูกศิษย์ของใครนะคะ เราก็ต้องไปคุกเข่าอยู่หน้าสำนักเป็นเวลาสามวันสามคืนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ใครอยากเป็นลูกศิษย์เรานะคะ ไม่ต้องขึ้นเขาไปตามหา แค่เปิดสมาร์ทโฟนก็ตามหาเราเจอแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็จะทำให้ คนเนี่ยคุ้นตาอ่าถ้าจะเรียนโซเชียลมีเดียถ้าอยากรู้เรื่องการหารายได้บนโซเชียลมีเดียต้องเรียนกับใครคะ ต้องกดดูเพจใครคะ ก็ต้องเปิดกดดูเพจออบขวัญถูกต้องไหมคะอ่าถ้าอยากเป็นคนโชคดีนะคะ แล้วมีพันล้านนะคะ ต้องกดเพจใครคะ โชคดีมีพันล้าน เอ้ย ถ้าอยากฟังเพลงนะคะ ก็ต้องกดเพจไหนนะคะ
สมีเดย์ครับ
โซมีเด ใช่ไหมคะ ถ้าอยากฟังเพลงร็อกแบบซึ้งๆนะคะ แล้วก็มือกีตาร์หล่อๆนะคะ <laughs> นะคะ ก็ต้องกดเพจโซมีเดนะคะ เอ้ย นักร้องก็หล่อมือกีตาร์ก็แจ๋ว จะดีมากเลย <laughs> นะคะ แล้วก็ เอ๊ะ เรามาโยงมาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะคะ แล้วก็ ถ้าเรา ขายตัวเองนะคะ ก็เหมือนที่เราพูดแล้วว่า ถ้าหนังสือสองเล่ม เล่มหนึ่ง มีแต่ภาพการ์ตูนหรือเขียนข้อความกับภาพหนึ่งนะคะ อ่า หนังสือปกหนึ่งนะคะ สมมติเนื้อหาเหมือนกันอ่าลองคิดดูนะคะ ว่าเราจะหยิบหนังสือเล่มไหน เล่มหนึ่งเป็นข้อความว่า Social Marketing กับอีกเล่มหนึ่งเขียนว่า Social Marketing โดยโค้ชออบขวัญนะคะ มีสองเล่มจะหยิบเล่มไหนคุณบอกหยิบเล่มนั้นค่ะเกลียดโอ๊ตโค้ชออบขวัญ <laughs> คนก็ต้องหยิบคนที่มีพรีเซนเตอร์ ถ้าเราใช้ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายแถมทำให้คนจดจำได้ สมัยก่อนเราต้องทุ่มเทจ้างพรีเซนเตอร์ราคาแพงนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเราเป็นเองค่ะ เหมือนคุณพาทีสารสินแห่งนกแอร์ หรือคุณตันโออิชิ blah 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 หลายเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นการทำ personal branding สำหรับคนที่ทำธุรกิจผู้เชี่ยวชาญเนี่ยสำคัญมากๆ และทำในโซเชียลเนี่ย work สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ ลูกค้านะคะทำทำโซเชียลมีเดียเนี่ยเหมือนที่ออกพูดแหละ ลูกค้ามาหาเราเองแบบที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยนะคะทำคลิปครั้งเดียว อัพคลิปครั้งเดียวนะคะ ซื้อโฆษณาบ้างอาจจะไม่ซื้อก็ได้นะคะ คนที่เขาต้องการหาความรู้เนี่ยเขาก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ อืม แล้วมันก็ เหมือนเครื่องอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องสร้างเงิน การทำ personal brand คือการทำให้ตัวเองเป็นสินค้านะคะ คือขายความรู้ขายข้อมูลนะคะ มันก็เปรียบเสมือนเครื่องผลิตเงินนะคะ ตื่นมาหลับอยู่นะคะ อยู่ดีก็มีคนมาสั่งซื้อซีดี สั่งซื้อหนังสือ สั่งขอสั่งซื้อคอร์สเรียน โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ เราแค่พูดออกสื่อหนึ่งครั้งนะคะ แล้วรู้จักการทำ เอส อี โอ ใช้เคล็ดลับเจ๋งๆนะคะ หรือเอาตัวเองไปวางไว้ถูกที่ถูกจุด ว่าเรา คอร์สอย่างเราเนี่ยต้องพูดยังไง จะไปอยู่ตรงไหนคนถึงจะซื้อนะคะ ถ้าเรียนกับออบในคอร์ส นี้นะคะ โปรโมตตัวเองผ่านโลกออนไลน์นะคะ ก็ ถ้าเรียนกับออบคอร์สนี้รับรองรู้ว่าตัวเองจะต้องไปอยู่ตรงไหนแน่นอนนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ทำให้สินค้ามีราคาสูงขึ้น อืม ถ้าเราเอาตัวเองนะคะโปรโมตตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียคนรู้จักเรา ก็อย่างที่เราพูดแหละว่าธุรกิจบนโซเชียลนะคะเป็นธุรกิจแบบ บี ทู ซี นะคะ ไม่ใช่ บี ทู แซด นะคะ บี ทู ซี Business to Customer ธุรกิจถึงผู้บริโภคเนี่ยมันก็ต้อง มีราคาสูงขึ้นเพราะอะไรคะ คนมันดังอ่ะ คนเห็นเราออกทีวีมันก็ชินตาไม่ใช่ว่าได้ยินแต่เสียงใช่ไหมคะ แต่เห็นภาพเห็นเสียงเห็นกลิ่นเห็นรสเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เห็นแค่ภาพกับเสียงค่ะ ก็จะทำให้สินค้าเราเนี่ยมีราคาสูงขึ้น เพราะคนเชื่อใจนะคะ เอาตัวเองเป็นมาตรฐานไม่ใช่เฮ้ยใครสอนวะ ไม่รู้เหมือนกันคอนเทนต์นี่ใครเขียนไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าออบเขียนเออออบมันพูดผิดจะได้รู้กันไปเลยนะคะ ว่าเราพูดอะไรเอาตัวเองเป็นการันตีนะคะ เอาคอไปไว้ที่เขียงแล้วนะคะ สอนผิดสอนถูกมันก็อยู่ที่คนคนนี้นะคะ มันแสดงถึงความรับผิดชอบและใกล้ชิดกับผู้เรียนทำให้เกิดความเป็นกันเองและคุ้นเคยนะคะ แม้จะเห็นหน้าผ่านจอ อย่างเราอย่างออบกับพลอยเชอร์มานก็สนิทกันนะคะอ่าอย่างออบกับณเดชน์ก็สนิทกันมากเพราะออบก็เห็นเขาออกทีวีทุกวันนะคะออบก็ซี้กับเขามากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ตามดูออบบ่อยๆ ก็รู้จักออบบางครั้งเจออยู่ตามห้างยังจำออบได้เลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราทำ personal branding แม้แฟนคลับเราจะมีอยู่แค่พันแปด พันหกก็ตามนะคะ อันนี้เราก็ไม่แคร์นะคะ เพราะว่าแฟนคลับจริงๆแล้วเป็นของเราโดยแท้จริงนะคะ แล้วก็วิเคราะห์รายได้จากฐานแฟนอ่าออบเนี่ยมีคนติดตามออบอยู่ หนึ่งพันหกร้อย คน เอาตอนนี้ขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วค่ะ ดีใจมากๆเลย เย้ <laughs> อ๋อมีคนติดตามออบอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน แต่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 เป็น เป็นคนที่ สนใจเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียจริงๆนะคะ เป็นคนที่รู้จักออบจริงๆ และต้องการหาความรู้เรื่องนี้จริงๆนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อเราเนี่ยจะมีรายได้ต่อเดือนรายได้ต่อคอร์สเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะหนึ่งร้อยคนอ่ะสมมุติว่าเป็น แฟนเพจคุณภาพใช่ไหมคะหนึ่งร้อยคนอาจจะซื้อเราตั้งห้าสิบคนนะคะเพราะว่าเขาเชื่อเราจริงๆสมมติว่า หนึ่งพัน คนเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อ หนึ่งพัน คนเนี่ยร้อยคนต้องซื้อคอร์สเราหนึ่งคนแล้วก็สามารถวิเคราะห์รายได้วิเคราะห์ฐานแฟนได้ว่าอ๋อเราจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะหรือเราต้องการจะเพิ่มฐานแฟนเท่าไหร่อันนี้มันสามารถวิเคราะห์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาดูนะคะการเข้ามาดูในเว็บไซต์ของเราสมมุติว่าเราซื้อโฆษณาผ่านเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถใช้ Google Analytics วิเคราะห์ได้ว่ามีคนเข้ามาดูซึ่งคนที่เขาจะซื้อคอร์สบางคนก็เข้ามาดูถึงห้าครั้งนะคะสามารถทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ผู้เรียนได้อืมมันไม่ต้องมโนไม่ต้องสายมโนไม่ต้องสายจินตนาการนะคะมี stat มีข้อมูลให้ดูแบบพร้อมเพรียงซื้อโฆษณายังรู้เลยว่าคนตอบรับเราเท่าไหร่ไม่ต้องมโนนะคะอันนี้ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้เทคนิคและการใช้เครื่องมือไม่ว่าจะ Google AdWords Google Trend Google Analytics การทำ เอส อี โอ บลาบลาบลาโอ้โหคอร์สนี้คุ้มมากเลยนะคะนะคะชื่อคอร์สอะไรนะคะจำชื่อคอร์สตัวเองไม่เคยได้เลย
โปรโมทการสอนให้ดังและรวยด้วยโซเชียลมีเดีย
อ่า โปรโมทการสอนให้ดังและรวยด้วยโซเชียลมีเดียนะคะ ก็คือเราก็อยากจะให้คุณแบบคนได้รู้จักตัวเรานะคะ แต่เราก็นิยามตัวเองสั้นๆ ไม่เป็นเพราะเป็นคนพูดมาก เป็นคนของเยอะนะคะ ก็ถ้าเกิดใครลงเรียนภายในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ เจ็ด กันยานะคะ ราคาเวลาพูดราคานี้พูดเสียงดังมากนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท <laughs> ปกติ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครลงทะเบียนเรียนหลังวันนั้นแล้วนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท มาขอต่อไม่ได้นะ ไม่ให้ อืม ทำไมใจแบบว่ามารู้จากที่หลังไม่ได้เลยนะคะ เราแบบใครลงก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ รับด่วนรับจำนวนจำกัดนะคะ ไม่พอใจไม่ให้ลงนะคะ หยิ่งค่ะ เอาไม่ใช่พูดเล่นค่ะ อืม สวยเก่งและหยิ่งนะ ทำไงได้ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox มาหรือมาที่ ไลน์ แอดนะคะ เอ โอ บี เค ดับเบิลยู เอ เอ็น ออบขวัญนะคะหรือจะโทรมาหาออบได้ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด หรือจะโทรมาหาเรื่องออบก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ออบชอบ <laughs> ไม่ใช่นะคะ มีอะไรข้อสงสัยเกี่ยวกับคอร์สก็สามารถโทรถามออบได้นะคะ ออบตอบเอง รับโทรศัพท์เอง หรือใครที่มีปัญหานะคะ เล็กๆน้อยๆยังไม่อยากลงเรียนก็โทรมาถามออบได้ ออบแก้ปัญหาให้ได้ทุกเรื่องแน่นอนค่ะ ก็ถ้าใครชอบอยากหาความรู้แบบนี้ หรืออยากฟังอะไรที่แซ่บๆตลกๆแบบนี้นะคะ ไม่เน้นความรู้นะคะ เน้นความสวยของผู้สอนก็ติดตามได้ที่ออบขวัญสอนสร้างรายได้ด้วยโซเชียลมีเดียค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ